สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องกิทแฮทนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของช่องเราในปีนี้นะครับ ปีที่เราเข้านั่นแหละ อันนี้คือผมก็ Happy New Year กับทุกคนด้วยนะครับ ผม Happy New Year ช้าไปประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ตอนนั้นผมหลับไปแล้วล่ะ ก็อย่างแรกที่เรา พูดถึงก็คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ปกช่องนะครับ จาก inhat กลายเป็น Timmypng นะครับ ใครจะจำชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปสร้าง แอปอะไรวะ แอดใหม่เป็นจากตอนแรกมันกินแฮท24ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ อันนี้เราแล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะลงคลิปอาทิตย์ละแบบ3คลิปประมาณนั้น ถ้าอาทิตย์ไหนผมลงน้อยกว่า3คลิปเดี๋ยวผมจะต้องโพสต์ไว้ล่วงหน้าว่าคลิปนี้อาทิตย์นี้จะ ว่าจะลง ประมาณ แบบผมจะโพสต์ไว้ ไม่ก็ผมอาจจะบอกในคลิปที่ว่า คือ คลิปแบบ ผมอาทิตย์นี้ผมลง3คลิปคลิปพออาทิตย์ต่อไปผมรู้ว่าผมไม่ว่างผมก็จะบอกไว้ในคลิปที่3ของอาทิตย์สุดท้ายนะครับของอาทิตย์ วันสุดท้ายก็คือวันที่3นะครับ ไม่จะเก็ตแหละ แล้วก็ ผมก็จะเปลี่ยนแนวเล่นไป เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้เล่นเกมเดิมบ่อยๆก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยบางทีก็มีเกมเดิมบ้าง แล้วก็รีวิวกันดั้มกันพาไปเรื่อย กันดองกันดั้มนะครับ อันนี้ผมก็มาเล่น เริ่มผมก็ติด TDS ช่วงนี้นะ คลิปก็ไม่ค่อยจะลงไม่มีกันดั้มให้รีวิวด้วยแล้วก็ไม่รู้จะรีวิวเกมอะไร แล้วก็ถ้าเล่น TDS มันก็ผมก็ไม่รู้จะลงอะไรลงอีเวนต์หรอคนอื่นเขาลงกันไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมต้องฟาร์มเอามอท่านะผมก็ยังไม่75ยัง ว่ะนี่อ๋อเดี๋ยวว่ะ มอท่า นี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีเวนต์กับเพื่อนนะครับ ตอนเล่นอีเวนต์เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วกัน โอเคจะได้รู้ อ๋อคนทักทายผมว่ะ อะไร โอเคนั่นนี่คือการเปลี่ยนแปลงของช่องผมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ Happy New Year อีกรอบนะครับ นั่นแหละครับคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรเลย
In 1814 we took a little trip along with Colonel Jackson down the mighty Mississippi. We took a little bacon and we took a little beans and we caught the bloody British in a town in New Orleans.